สวัสดีครับเพื่อนๆผมเขยสกลคนทำเกษตรนะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับผมทุเรียนในสวนที่ผมทำการตัดยอดไปแล้วนะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับก็มีอยู่สามต้นเนาะ <coughs> ก็ประมาณนี้เพื่อนๆอ่านี่ครับก็มีแตกแล้วนะครับเริ่มแตกดีเลย นะครับกำลัง ตากำลังแตกเยอะเลยนะครับผมนี่ครับอ่าก็คือผมจะบำรุงกิ่งกิ่งข้างพวกนี้นะครับผม อ่าให้เขาสมบูรณ์หน่อยให้เขาใหญ่หน่อยนะครับผมแล้วก็เรื่องความสูงเดี๋ยวค่อยจัดการเอานะครับผม เพราะว่าถ้าเราปล่อยสูงไปแล้วกิ่งข้างล่างคือเขายังยังยังเล็กอยู่เลยอยู่เงี้ยมันก็ พอยิ่งสูงอ่ะเรายิ่งตัดยอดยากนะครับผมอ่าอันนี้ก็ แตกดีเลยนะครับ อ่าก็โอเคอยู่นะต้นต้นนี้ครับผม ก็มีอยู่สามต้นที่ผมทำการตัดยอดไปนะครับผม <coughs> ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะก็ ระวังเรื่อง น้ำขังนิดนึงนะครับผมเพราะว่าฝนตกติดต่อกันหลายวันเลยแต่วันนี้แดดออกเลยแดดออกหน่อยนะครับผม แต่ก็ยังมีครึมๆบ้างอะไรบ้างนะผมอ่านี่ครับวันนี้ก็อีกต้นหนึ่งอันนี้ก็ มีการแทงมาแล้วก็เดี๋ยวต้องอ่ากิ่งนี้อาจจะต้อง อาจจะได้เป็นกิ่ง กิ่งประธานนะกิ่งแม่นะผมเดี๋ยวพรุ่งนี้อะไรที่พวกนี้เดี๋ยวผมจะต้องแตกออกอีกทีหนึ่งนะผมก็มีเนี่ยครับ ก็ยังแตกอยู่เลยอยู่ก็ต้องดูไปเป็นระยะก็เดี๋ยวให้ปุ้งให้ปุ๋ยอะไรไปตามปกตินะผมก็ดูแลไปตามปกติเพราะเพราะว่ากิ่งข้างล่างเนี่ยเราสามารถตัดออกได้นะผมก็จะเลี้ยง แล้วก็จะเลี้ยงกิ่งข้างบนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองครับผมรอดูต่อไป เพราะว่าผมก็ไม่ใช่มือโปรอะไรไม่ใช่นักวิชาการแบบแบบแบบไหนแบบผมคิดยังไงผมก็ทำแบบนั้นนะผมในสวน ทำแบบบ้านๆเองนะผมอ่านี่ก็อีกต้นหนึ่งนะผมก็ทำการตัดแต่ง ตัดแต่งออกไปช่วงหนึ่งเลยนะที่ว่าอ่าเผื่อไว้ลูกในอนาคตข้างหน้านะผมก็ให้เขาเลี้ยงกิ่งเลี้ยงอะไรก็เดี๋ยวรอดูกิ่งตรงไหนที่เขาจะแตก อาจจะอาจจะต้องตัดต่ำหน่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ค่อยดูไปนะผม อ่าก็ประมาณนี้มาอัปเดตดูครับเพื่อนๆว่าเป็นไงบ้างครับผมที่ผมได้ทำการตัดแต่งไปแล้วเป็นไง ก็ ต้องใช้เวลาครับผมในการปลูกทุเรียนเนาะก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปผมก็เรียนรู้จากประสบการณ์ด้วยแล้วก็จากใน YouTube จากในเพจจากในกลุ่มอะไรเงี้ยครับผมเพื่อนๆก็พยายามหาข้อมูลกันบ่อยๆนะครับผม มันช่วยได้คืออาจจะระดับหนึ่งคือมันมันไม่เหมือนกับเราเราลงมือทำเองครับผม คือคนแต่ละที่เขาก็บอกอย่างคือแต่ละที่ปลูกทุเรียนไม่ไม่เหมือนกันนะครับผมไม่เหมือนกันเพราะอะไรหนึ่งปุ๋ยยาพ่นแบบไหนอะไรยังไงอาจจะใช้เหมือนกันแต่สภาพดินแตกต่างกันนะผมดินแต่ละพื้นที่มันแตกต่างกันอาจจะเป็นดินร่วนปนทรายแต่อาจจะทรายเยอะทรายน้อย อะไรเงี้ยครับผมเป็นดินเหนียวดินลูกรังมันมันมันหลายอย่างครับผมเพื่อนๆแต่คือปัจจัยอย่างหลักๆคือหนึ่งเรื่องการให้น้ำ การให้ปุ๋ยให้อย่างพอเหมาะพอดีนะผมแค่นั้นเอง อันนี้ผมก็ ปลูกมาหกเดือน เดือนนี้เข้าเข้าเข้าเดือนที่หกแล้วนะผมเพราะว่าต้นนี้ผมปลูกตั้งแต่ประมาณเดือน มกรานะผมไปเดือนมกรา <coughs> ก็นับประมาณกุมภาแหละเดือนหนึ่งนะผมหนึ่ง นะครับผมแล้วก็ต้นอื่นๆก็มีลงทยอยลงทีละต้นสองต้นต้นสองต้นก็ประมาณไล่ๆกันนี่แหละไล่ๆกันประมาณ ห้าหกเดือนนี่แหละครับผมก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆก็มีอาการตอนนี้คือไม่มีอาการเรื่องใบไหม้นะผมใบไหม้ไม่เป็นก็ไม่ค่อยเป็นโรคมีต้นเดียวที่เป็นคือต้นนู้นนะผมมีมีมีต้นเล็กต้นเดียวก็ทำการ ตัดไปแล้วก็ตอนนี้ก็แตกใหม่เลี้ยงใหม่แล้วนะผมก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ที่ผมได้ได้ทำลงไว้นะผม อันนี้ผมทำแบบบ้านๆทำความเข้าใจแบบของผมเองนะผมที่ผมได้ทำ คือ เราไม่ได้ไปทำอะไรที่มันเยอะแยะเกินไปมันจะวุ่นวายนะผมผมก็ทำแบบบ้านๆก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจดูแลเท่าไหร่ก็คือก็ให้ปุ๋ยให้น้ำตามปกติปุ๋ยน้ำฮอร์โมนบ้างอะไรบ้างแค่นั้นเองนะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้อะไรเราต้องเลี้ยงแบบแกนๆบ้างถ้าเราไปประคบประหงมมากเขาจะอ่อนแอนะผม อ่าก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆมาอัปเดตให้ดูในสวนทุเรียนนะผมที่ทำการตัดยอดไปแล้วแล้วก็ตอนนี้เป็นไงบ้างก็ช่วงนี้โควิดนะเพื่อนๆก็ ฝากไว้ด้วยนะครับก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะก็ออกไปไหนมาไหนก็ป้องกันตัวเองนิดนึงนะผมเป็นห่วงนะครับผมเพื่อนๆก็ <coughs> ผมก็อยู่ทางอีสานก็ค่อนข้างที่จะอยู่แต่ในป่าในดงครับผมไม่ค่อยเท่าไอไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมแต่ใครที่อยู่ในเมืองในเมืองอะไรเงี้ยก็นะครับ ก็พยายามดูแลตัวเองด้วยนะครับผม ช่วงนี้โรคระบาดหนัก รอบสามนี่ระบาดค่อนข้างเยอะมากนะครับผม อ่าก็เป็นห่วงห่วงเพื่อนๆทุกคนนะครับผมดูแลสุขภาพด้วย ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆถ้าใครเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะชาวสวนมือใหม่นะครับผมก็พยายามจะอัปเดตในสวนทุเรียนแล้วก็หลายๆอย่าง อ่า <coughs> ที่พอมีประโยชน์ได้บ้างครับสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์จากร้อยจากร้อยเปอร์เซ็นต์มีหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่มีประโยชน์ก็โอเคครับผมก็ ดีใจนะครับผม ที่ทำคลิปออกมาแล้วคือสามารถทำให้เพื่อนๆเอานำไปนำนำไปปรับใช้ได้นะผมไม่ไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะครับคือเอาไปปรับใช้พอเนาะ ค่อยๆเรียนรู้ไปในพื้นที่ของเราในดินของเรานะครับผม ในที่เราปลูกในสวนอะไรเงี้ยครับผมอยากให้ประสบความสำเร็จเนาะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมครับสวัสดีครับ